ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของ ChaoDoi นะครับ
กาแฟสด ChaoDoi
กาแฟสด ChaoDoi เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
โกวิทครับ
พี่โกวิทอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่บูธกาแฟสด ChaoDoi เนี่ยมีอะไรบ้างที่สินค้าของที่ตรงบูธเนี่ยครับ
ช็อกโกแลตขนมปัง
โอเค ก็กาแฟสด ChaoDoi เป็นแฟรนไชส์ตัวหนึ่งของ อโรมากรุ๊ป นะครับเราทำขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งเนี่ยคนที่อยากมีร้านกาแฟแต่ไม่ต้องลงทุนมากเนี่ยได้มีโอกาสได้มีร้านกาแฟ คำถามก็คือว่า ในนี้มีอะไรบ้างเมนูก็จะมี3ตัวหลักๆมีกาแฟ ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับมีชาทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็โกโก้ทั้งร้อนทั้งเย็นเป็นหลักๆครับในนี้
แล้วในส่วนของค่าแฟรนไชส์เนี่ยคนที่สนใจเนี่ยเขาต้องลงทุนเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
โอเค โดยหลักของเราเนี่ยเราเรียกว่าไม่เสียค่าแฟรนไชส์เพราะว่าค่าแฟรนไชส์คือค่ากินเปล่าที่คุณจะใช้ชื่อหรือความรู้จากเขาถูกไหมครับ เราเนี่ยไม่เรียกเก็บเลยนะครับแม้แต่ค่าการตลาดรายเดือนค่าแรกเข้าอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เก็บ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือว่าไม่รู้ว่าต้องไปซื้อของที่ไหนต้องทำยังไงเริ่มยังไงเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะให้คนสะดวกมากขึ้นก็คือว่าทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเราเตรียมอุปกรณ์เตรียมร้านเล็กๆร้านเล็กๆนะครับพวกกระจุกกระจิกให้เขาหมดเลยหน้าที่ของเขาคือเดินเข้ามา ฟังเราอธิบายแล้วก็เรียนไปด้วยภายใน3ชั่วโมง ทำเงินได้ละนะครับหน้าที่เป็นอย่างนั้นแล้วก็บนโต๊ะตัวนี้นะครับอันนี้เราเรียกว่ารถติดปีกแล้วกัน
อืม
นะครับรถติดปีกก็จะ
บินได้ครับอันนี้
บินได้ประกอบไปด้วยอุปกรณ์พร้อมขายประมาณสักเกือบ3เกือบ40รายการ ความหมายคือว่าคุณเดินเข้ามาขายของได้เลยของเตรียมไว้หมดแล้วก็มีเครื่องมีที่ใส่ วัตถุดิบมีพวกที่ตวงมีที่ใส่นมมีกระติกน้ำร้อนอะไรพวกนี้ครับ
แล้ววัตถุดิบหลังจากนี้ที่มันหมดไปเนี่ยผมจะหาซื้อยังไงต่อก็คือติดต่อที่
โอเคก็กริ้งมาที่บริษัทนะครับก็ส่งให้ทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ถามว่าเครือข่ายเรามีทั่วประเทศไหมมีแล้วก็ทำมานานเพราะฉะนั้น ลูกค้าจะสะดวกมากเพราะเรารู้ว่าต้องส่งคุณยังไงขนส่งที่ไหนอะไรยังไงครับ
นี่อยากรู้แล้วว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับในค่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยครับสมมติว่าผมเข้าใจแล้วว่า
โอเค ลืมตอบคำถามไปตัวนี้ของครบชุดเดินเข้ามาขายได้เลยตัวนี้ 73,000นะครับมีวัตถุดิบที่จะทำเป็นเงินกลับมาได้ใน
ผม ครับผม
73,000 เนี่ยมาได้ประมาณ10,000 กว่าบาท
อืม
นะฮะ ส่วนตัวนี้ครับตัวนี้ 39,000
อ๋ออันนี้เล็กลงมาหน่อย
เล็กลงมาอุปกรณ์เหมือนกับตัวแรก
เล็กนิดๆน่ารักน่ารัก
อันนี้เราเรียกว่ามินิบาร์นะครับตัวนี้ 39,000 อุปกรณ์ครบชุดเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมลงทุนไปแล้วเนี่ยถ้าอย่างตัวเล็กเนี่ยผมจะคืนทุนได้พี่คิดว่าจะประมาณสักเท่าไหร่ได้
ลองเฉลี่ยครับอย่างสมมติเราขายแบบ เอาแบบง่ายๆไม่เหนื่อยไม่วุ่นวายมากแล้วก็ไม่ได้รวยมากนะครับ
ครับ
อย่างสมมติขายเวลา30แก้ว
ครับ
30แก้วขายสัก8ชั่วโมง
ครับ
8 3 24 8 4 32ชั่วโมงหนึ่งประมาณ4แก้ว15นาทีต่อแก้วเหนื่อยไหมฮะ
ครับ โอ้สบายสบายสบาย
ไม่เหนื่อยสบายสบาย 30แก้ว ราคาตรงนี้โดยเฉลี่ย35บาทคุณกำไรประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
สมมติที่ต่างว่า15บาทแล้วกัน
ครับ
15คูณ30 ได้
ก็ประมาณ 450
450หรือ500จะได้คำนวณง่ายๆ
ครับประมาณ 500ครับ
500ตัวนี้ลงทุน 39,000 ลงทุน 39,000 500 500อันนี้ต่อวันกำไร500ถูกไหมฮะ
ครับ หาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ครับ
30วันก็กำไรเท่าไหร่ฮะ
500 5 35 15,000ครับ 15,000
15,000ถูกไหมครับ2 เดือนก็ได้ 30,000 4 เดือน3เดือนได้
ครับ ครับเข้ามา 3 เดือนครับ
45,000 ประมาณ 2เดือนกว่าๆ
3 เดือนนี้ อืม
ก็คืนทุนอันนี้คือ30แก้ว
ครับ
ไม่ต้องคิดมากว่าต้องขายให้ได้เป็น100แก้วถึงจะเอาเงินคืนที่ลงทุน 30แก้วก็คือละ2เดือนถึง3เดือนครับ
อืม ครับ ก็เรียกว่าถ้าใครมี location ที่น่าสนใจก็สามารถไปวางได้ขอให้มียอดเฉลี่ยประมาณสักวันหนึ่งไม่ประมาณสัก30 แก้วก็ถือว่าโอเคแล้ว
30 แก้วใช่ ใช่ใช่
ก็น่าสนใจทีเดียวครับถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ออฟฟิศ
ใช่ครับ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราตามไปดู
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ส่วนอื่นๆของ Aroma Group ต่อครับ